สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ สยามกลการเช่นเคยนะครับ แต่ว่าจะเป็น กลุ่มในเครือนะครับ ในเครือของสยามกลการตระกูลพรประภานั่นเองนะครับ ตอนนั้นเนี่ยจะนำเข้าแลนเซีย เฟียสแล้วก็ซูซูกิซูบารุเป็นต้นยามาฮ่าเนี่ยก็เกี่ยวด้วยนะครับ แต่ว่า จะมาพูดถึงเฉพาะรถยนต์ก่อนนะครับ จะมีแลนเซียซูซูกิซูบารุอัลฟาโรมิโอนะครับเฟียสเป็นต้น แต่ว่าชื่อของบริษัทเนี่ยจะเป็นของในเครือนะครับ โดยอันดับแรกที่ผมจะมาพูดถึงในเครือเนี่ยจะเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ผู้นำเข้าของซูซูกิก่อนนะครับ โดยอันดับแรกเนี่ยจะเป็นสยามอินเตอร์เนชั่นแนลคอร์ปอเรชั่นนะ ตอนนั้นจะนำเข้าซูซูกิเป็นหลักนะครับ ได้แก่รุ่นวิทาร่าเป็นต้นนะครับสวิฟเป็นต้นนะฮะ โดยตอนนั้นเนี่ยคือยุค 90 เนี่ยจะไม่มีโรงงานประกอบนะ จะไม่เหมือนปัจจุบันที่บริษัทแม่เนี่ยจะนำเข้ามาขายเองนะ ตอนนั้นเนี่ยสยามอินเตอร์เนี่ยจะนำเข้ารุ่นแรกเนี่ยก็จะเป็นซูซูกิอันโต้นะหรือฟอนเต้นั่นเองในประเทศไทยนะ โดยต้องขอพูดถึงว่าจะเป็นรถยนต์ที่ประกอบในประเทศนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะ ไม่ศูนย์อุตสาหกรรมสยามกลการหรือที่ไหนสักที่หนึ่งที่เป็นที่ประกอบนะครับ แต่ว่าก็นำเข้ามาช่วงสั้นๆนะเพราะว่า คือมันเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับมันก็เลยตีตลาดยากนิดหน่อยนะตอนนั้นก็จะมีรถตู้เป็นต้นนะรถตู้ที่ประกอบในประเทศเช่นกันนะครับ แต่ที่ขายดีที่สุดเนี่ยตามที่เห็นเนี่ยก็จะเป็น Suzuki Caribbean นะครับที่เคยเจอเนี่ยก็ถือว่าเยอะเลย ส่วนรถเก๋งเนี่ยก็ประกอบในประเทศเช่นกันนะครับจะเป็น Suzuki Swift ตัว 1.3 ลิตรเป็นต้นนะครับ นำเข้ามาตอนนั้นเนี่ยจะเป็น4ประตูเท่านั้นเลย ตอนนั้นเนี่ยบริษัทแม่ยังไม่ได้มาถือหุ้นยังไม่ได้มาตั้งโรงงานเองนะ สยามกลการเนี่ยก็เป็นผู้รับงานก่อนนะครับ ตอนนั้นก็นำเข้ามาไม่กี่รุ่นนะ แต่สวิฟต์เนี่ยตัวที่เป็นซีดานเนี่ยอันนี้คือประกอบในประเทศนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยกลับหาดูยากนะ แต่รุ่นถัดมาเนี่ยจะเป็นนำเข้ามานะครับ ก็คือ Suzuki Vitara นะหรือ Escudo ตอนนั้นจะนำเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น 3 ประตูกับ 5 ประตูนะ โดยจะเป็น รถที่นำเข้ามาทั้งคันนะ ปัจจุบันเนี่ยกลับหาดูยากหน่อย แต่ว่าก็เจอเยอะอยู่นะ ถ้าเป็นแบบ ซื้อมาใช้งานเนี่ยสายลุยน่าจะชอบเลยนะครับ ตอนนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่มากนะ เมื่อ SUV ขนาดเล็กเนี่ยขนาดกระทัดรัดเนี่ยย่อมเยาเนี่ยนำเข้ามาขายนะ คือขนาดเล็กก็จริงแต่ว่าเน้นอเนกประสงค์เน้นพร้อมใช้งาน เน้นลุยเป็นต้น คือพร้อมสุดๆนะ และก็ขายได้ด้วยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยล้อที่ใช้เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็น Enkei นะ เป็น OEM เลยนะครับ ส่วน Swift เนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยกลับหาดูยากนะ แล้วก็ขายยากหน่อยนะครับ เพราะว่า มันดีไซน์ไม่ค่อยโดนนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะมี Suzuki Esteem นะ อันนี้คือนำเข้ามานะครับ นำเข้ามาเนี่ยปัจจุบันก็หาดูยากมากๆแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Subaru นะครับ ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยช่วงแรกๆนะ ตอนที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็น Universal Commercial นะครับ ก็คือประมาณโฉมนี้เลยนะครับนำเข้าได้แก่ Subaru Leone GL Swingback เป็นต้นนะครับนำเข้ามาขายในประเทศไทยนะ แต่ก็ขายยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่นะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ขายยากพอสมควรแล้วนะครับ คือนำเข้ามาเนี่ยก็แบบว่านานมากนะ แต่คนเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าคน รุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่า Subaru เนี่ยนำเข้ามาขายนานมากแล้วนะครับ แต่ว่า มันไม่ค่อยดังมากเท่าไหร่นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Leone นะครับ ก็คือโฉมนี้ก็เคยนำเข้ามานะ แต่เป็นตัว 4 ประตูเท่านั้นนะครับ ในชื่อ Subaru GR นั่นเองนะครับ แต่ก็ขายได้แค่ไม่กี่ปีนะครับผม ปัจจุบันเนี่ยก็หาดูยากเช่นเคยนะครับ ต่อจาก Leone เนี่ย ตอนนั้นช่วงยุค 90 ก็เปลี่ยนตัวแทนจำหน่ายใหม่นะ ก็จะเป็น VR Victor นะครับนำเข้าในช่วงยุคของ Subaru Legacy นะครับผม นำเข้าโดยเจนแรกสุดเลยนะนำเข้ามาในช่วงยุค 90 ต้นๆนะครับ ก็คือประมาณโฉมเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยคือที่เคยขายในประเทศไทยนะ ตอนนั้นเนี่ยก็จะใช้ชื่อว่า VR Victor นะครับ ต่อมาเนี่ยในช่วงของ Subaru Impreza เนี่ยโฉมแรกสุดนะในช่วง GC เนี่ย จะเป็นสยาม Subaru นะครับผมในชื่อไทยนะ ก็ถือว่าขายได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ตอนนั้นนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยสภาพเดิมๆเดิมยันล้อแบบเนี้ยคือหาดูยากมากๆแล้วนะ โดยจะมีตัวแวนกับ 4 ประตูนะครับผม คือนำเข้าตัวที่เป็นทั่วไปมาขายนะ ตัวที่แบบแรงๆเนี่ยเหมือนจะไม่ได้เอามานะ นำเข้าแค่ตัวแวกอนกับซีดาน 4 ประตูเท่านั้นนะ ต่อไปนะครับจะเป็นเฟียสนะในชื่อของอิตาสยามมอเตอร์นะครับ ก็ตามชื่อเลยเป็นนำเข้ารถอิตาลีนะก็เป็น อิตาสยามนะครับผมนำเข้ามานะตอนนั้นเนี่ยคือจะนำเข้ามาทั้ง 3 ยี่ห้อเลยในส่วนของอิตาลีนะ แต่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเฟียสก่อนที่เคยขายในบ้านเรานะโดยอิตาสยามนะครับผม รุ่นแรกเนี่ยก็จะเป็นเทมป้านะครับเปิดตัวในช่วงปี 2536 แล้วก็มีปุนโต้นะครับ นำเข้ามาเนี่ยก็เป็นตัว 3 ประตู 5 ประตูเป็นต้นนะครับ ก็ถือว่าพอขายได้อยู่นะก็จะมาสู้กับโอเปิลแต่ว่า ยอดขายก็ต่ำพอสมควรเลยนะครับ ที่ผมเคยเจอเนี่ยจะเป็นตัว 5 ประตูกับ 3 ประตูนะ แต่ 3 ประตูตัวล่าสุดที่ผมไปเจอเนี่ยสภาพก็เป็นซากไปแล้วอะแต่ยกเว้นที่เป็นตัวเปิดประทุนเนี่ยอันเนี้ย น่าเสียดายที่อิตาสยามเนี่ยไม่ได้นำเข้ามานะจะนำเข้ามาแค่โฉม 5 ประตูกับ 3 ประตูนะ ส่วนเทมป้าเนี่ยก็ขาดตัวที่เป็นแวกอนไปนะครับ ก็เหลือแค่ตัวซีดานนะส่วนเทมป้าเนี่ยปัจจุบันคือหายากมากแล้วนะครับ ส่วนยี่ห้อถัดไปเนี่ยก็จะเป็นของอิตาลีเช่นกันนะก็คืออัลฟาโรเมโอนะครับ นำเข้าตัวแรกๆเนี่ยสมัยแรกๆสุดเลยนะถ้าเป็น โฉมนั้นนะก็จะเป็นอัลฟาโรเมโออัลเฟต้านั่นเองนะครับในชื่อสยามยุโรปคอร์ปอเรชั่นนะในเครือของสยามกลการเช่นเคย โดยโชว์รูมเนี่ยจะอยู่ที่อาคารเศษดำนะจะอยู่ที่เดียวกับที่ขายซูบารุเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นยุคของ อิตาสยามมอเตอร์นำเข้าได้แก่ 165 164 เป็นต้นนะ โดยที่นำเข้าเนี่ยจะเป็นบริษัทในเครือนะครับ แต่ว่าในช่วงยุคประมาณ 2,000 เนี่ย ประมาณ 2,000 ต้นๆเนี่ยจะมีการเปลี่ยน ตัวแทนจำหน่ายใหม่นะครับไปอยู่คนละตระกูลและนะครับก็เลยทิ้งลาจากตระกูลพรประภาไปก็คือ อิตาสยามมอเตอร์นะครับในเครือของสยามกลการนั่นเอง ซึ่งยี่ห้อนี้จะเป็นยี่ห้อที่ 2 ที่ผมทำการเล่าไปเมื่อกี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นแบรนด์อีกค่ายหนึ่งของอิตาลีนะในเครืออิตาสยามเนี่ยก็จะเป็นแลนเซียหรือแลนซีอานั่นเองนะครับ โดยแลนเซียเนี่ย ทางอิตาสยามมอเตอร์เนี่ยจะนำเข้ามาได้แก่รุ่นเดดราอันนี้คือหายากมากนะครับไม่เจอตัวต่อไปก็จะเป็นเทมานะ อันนี้ก็พอเจอนะครับแต่ว่าก็หายากเช่นกันนะ โดยเทมาเนี่ยที่ผมเคยเห็นภาพนะ ล่าสุดคือเป็นซากไปแล้วครับนะ คือจะขายได้น้อยมากนะครับ เพราะว่าตลาดตอนนั้นเนี่ยแลนเซียเนี่ยจะไม่ถนัดรถที่เป็นพวงมาลัยขวานะ ก็เลยขายยากมากนะครับ โดยราคาที่ขายของเดด้ากับเทมาเนี่ยไปส่องมาก็ประมาณ สำหรับเดด้าเนี่ยเครื่อง 2.0 เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะก็ประมาณ 1.3 ล้านนะครับ เป็นนำเข้ามาทั้งคันนะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นเทมานะเครื่อง 2.0 เช่นกัน 16 วาล์วนะ 1.4 ล้าน พอดีเลยนะครับนะ รุ่นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเทมา 2.0 IE นะ 16 วาล์วเกียร์ออโต้เนี่ยก็ประมาณ 1.4 ล้านนะ 1,480,000 บาทนะครับ ราคาก็เป็นตามภาพเลยนะครับ จะบอกโดยย่อนะ คลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ย หรือตกหล่นบางช่วงก็สามารถคอมเมนต์แก้ไขใต้คลิปได้นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ